ข้าสู้ไปหามาให้เจ้า
ข้าจะให้ข้าแมว
ข้า
นี่มันร้องรำคาญมากไอ้หนู
ร้องรำคาญมาก
อ้าว
ข้าก็จะถามท่านว่า อันต้นนี้เขาเรียกต้นอะไรหรือจอยแม่เปร
เฮ้ย เอาเลิกเนี่ย
จะแก ไอโคล่าอย่ามาขวางการทำงานของฉัน
ออกไป น่ารู้ตกใจหมดเลยไม่เราไม่ได้ดูเลย
อุ้ย
มันจะฆ่าไอ้นี่ใหญ่
โคล่าไม่นะให้ยายพูดก่อน
ไปเลย เป็นเรื่องแคส สาบเสือ ภาษาไทยภาษาเขมรเตรียงแคสนี่งานเตรียงแคส
ยายรู้ไหมว่ายายหลบอยู่ข้างหลังกระเตรียงเคส
แล้วก็แคสอีเล็ก
โชบกระเตรียงเคส
กันเตรียงแคส
แต่เคสมันบังอย่างแรง
แคส
เคสมันบังกล้อง
แคสบังกลองยายหมดเลย
อ่ะ
เตรียงแค
กระเตรียงเคส
ส สาบเสือ
เขาไว้ทำอะไรได้บ้าง
ภาษาไทยไม่ทำอะไรหรอก
ห้ามเลือด
บอกยายไม่รู้
ใช่ สมัยแต่ก่อนพวกเม้งนี่เวลาโดนมีดบาดก็จะเอาเนี่ยไปห้ามเลือด
อ๋อห้ามเลือดได้
มันจะชลีชลี
เอาขยี้ขยี้ชลีชลี
ตกลงใครไทยใครเขมร คนหนึ่งชลีชลีใครในเปลท่าขยี้ขยี้
ในคือซีม
ใครในซีมใครในเขมรนี่มันจะเอาไปห้ามเลือดได้นะก็คือชลีชลีให้เอาน้ำมันน่ะแล้วไปโปะ
เอาน้ำมันห้ามเลือดถ้าเลือดถ้าโดนมีดบาดถ้าโดนอะไรบาดห้ามเลือดได้
นั่นแหละ นี่แหละ